อันเฮ็ดหน่อไม้ต้มได้บ่เนี่ย
ได้
พุ่นล่ะพี่น้อง หน่อไม้ใหญ่คักใหญ่แน่ เอามาใหม่ๆจ้ะ สับมาใหม่ๆ อยู่นาจ้ะ นี่มาเยี่ยมหลาน เพิ่นเลยเอามาฝากจ้ะ โอ้ย ที่ขนกลับบ้านไหวเพิ่นก็หลายคักแท้ ปาดเนาะ หน่อหนึ่งหนักหนัก
มันแน่นแล้ว
แกงได้หน่อใหญ่ด้วยนี่ หน่อละ 10 บาทเด้อ เอาไปขายอะ โอ้ย 10 บาท
ไปเบิ่งนี่ เพ็ญนี่หน่อหนึ่งบักใหญ่นี่
ฮะ
เดี๋ยวหน่อบักใหญ่หน่อหนึ่ง
บาด บ่ได้ยกขึ้นเด้ โอ้ย คนละร้อย ย้ายมานกหน่อนี่เด้อ ปื๊ด หนักจากโลบ่เนี่ย โอ้ย ปวดไหล่เลยเนี่ย พุ่นล่ะ สูงคักสูงแน่
ใหญ่คัก
เออ อ้วนตัน หอมหอม ปาดออกแล้ว หอมคักหอมแน่ โอ้ย คักแท้วะ ปาดเจ้าเอา คือเอามาได้ ปาด จะไปหอบจังได๋ ปื๊ดอะ เนาะ แบกหน่อไม้บ่แม่นธรรมดาเด้ <laughs> แบกหน่อไม้มาอะ
มันอยู่นำ
หน่อเดียวกันนะ
มันบ่แม่นเทิงภู มันก็เอามาง่ายอยู่
อยู่สา สา
ดู คัก ปาด หน่อใหญ่คักใหญ่แน่
ใส่ถุงเลยนะ
ดู โอ้ย สะออนเนาะจ้ะ สะออนหน่อไม้คัก โอ้ย มีชื่อเด้อ อันนี้เป็นพันธุ์จีน โอ้ย ถามเราดูดูก็ลืม ถามแล้วก็ลืม
มา
เอามาจูว่าซั่น <laughs> พันธุ์มาจูว่าซั่นว่า พันธุ์มาจากจีนว่าซั่นว่า โอ้ย คักเนาะจ้ะ อันพันธุ์ไทยแท้เฮามันบ่หน่อใหญ่ปานนี้เด้เนาะ
บ่เห็นหน่อใหญ่ปานนี้ดอก
อันนี้เป็นหน่อไม้เลี้ยง หน่อไม้เลี้ยงเด้อจ้ะนี่ อันนี้หน่อไม้เลี้ยง
หน่อใหญ่ก็มีแต่ไม้หก
หน่อไม้เลี้ยงเอาไปเผาแซ่บแบบนี้ เอาไปเผาเนาะ
ไม้หก
เผาเฮ็ดซุปหน่อไม้นี่แซ่บ
อันนี้นี่กะเพรานี่อ่อนเอเล่
นี่กะเพรา
อันนี้กะเพราแซ่บคือกัน หั่นเฮาเอาไปเผาน่ะ แซ่บคักจ้า พันธุ์อะไรนะจ้า
มาจู
มาจู ว่าซั่นมา ฟันข้างล่างออกเด้อจ้า หม่องแข็งๆเนาะ อันนี้ โอ้ย ของฝากติเนี่ย
ของฝาก ของฝาก
ปาด ขนขึ้นรถเบิดบ่ล่ะพี่น้อง มันคือหลายแท้ อันนี้เป็นหน่อไม้เลี้ยงเด้อ เพิ่นเอิ้นหน่อไม้เลี้ยง อันนี้พันธุ์ โอ้ย ลืมชื่ออีกละ ชื่อเกาหลีเด้อนี่เนาะ
ไม้ไผ่เลี้ยงซื่อๆนี่แหละ
อันเนี้ยแม่ยังจูจู
มาจูของ
มาจู
ของจีน
ของจีนติเนี่ย อ๋อ ของจีนว่าซั่นว่า พันธุ์มาจูว่าซั่นว่า
กับกิมซุง
มีหลายพันธุ์สายพันธุ์เนาะ กิมซุงยังค่อยของเกาหลีเนาะ อันนี้ของจีนว่าซั่นว่า โอ้ย ปาด โอ้ หอมอะ ฟันออกหอมมวน หอม หอมหน่อไม้จ้ะ โอ้ย ใหญ่คักพุ่นอะ ใหญ่คักใหญ่แน่ มึงดูพุ่นอะ หน่อไม้เลี้ยงเฮาเอาไปแกงหรือไปต้มกินอันใดแซ่บ แบบใดแซ่บ
เผาแกงนั่นแหละ
เผาติ อ๋อ เผาไปซั่นว่า โอ้ย เป็นตาแซ่บคักหน่อไม้นะ พุ่นน่ะ
หน่ออ้วนหน่อใหญ่ค่ะ บ้านเฮาบ่เห็นเขาเอาไปขายหน่อใหญ่ปานนี้จัก
โอ้ หน่อใหญ่อ้วนๆ เด่นพุ้นล่ะ
ต้ม
อ้วนคักเด้นี่
ต้มแซ่บเด้นี่
ดู
มันอ่อนอยู่เพิ่นน่ะ เจ้าเฮ็ดดอกก็ได้น่ะนะ มันยัง
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ทำหน่อไม้ต่อก่อนจ้ะ <laughs> สอนค่ะ สอนหน่อไม้ อยู่ญี่ปุ่นก็สอนหน่อไม้ มาเมืองไทยแม่นสอนคักจ้ะ ช่วงนี้ฤดูหน่อไม้เนาะจ้ะ
ได้หัว